ถ่ายแล้ว
จั๊บครัวกันเองสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ ห่างหายการทำคลิปไปนานเลยนะครับ วันนี้ผมมีเมนูนี้นะครับ แจ่วปลาร้า ปลาทูทอดเอามาอุ่นเหลือแต่เมื่อคืนนะครับ อันนี้ผักขมลวก กินกับข้าวสวย แล้วก็ ยอดผักบุ้งอ่อน กินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้องมาครับแซ่บด้วยกันครับ มาเด้อครับเด้อ พี่น้องทางใกล้ทางไกลนะครับ แกะปลาทู เจียวปลาร้า นะครับ บุ้งยอดอ่อนกรอบๆ อืม ผักขมลวกครับ ปั้นใหญ่ๆดูดน้ำ อืม เจียว อืม มาเด้อครับเด้อแซ่บด้วยกันนะครับ
ข้าวกันเลยเดี๋ยวต้มแซ่บหน่อย จะไปทำกับข้าววันนี้เหนื่อย
นึกถึงหน้าแล้วมาตลอด
ฮะ
นึกถึงหน้าแล้วมาตลอด
เฮ้ยนี่คือหน้าละมาตลอดนะ
เออ
โอ้เมื่อยปวดหลัง ถือเข้ามาแล้วปวดหลัง มาถ่ายรูปพ่อเหรอเนี่ย ถ่ายทำไม ไม่ถ่ายคลิปพ่อไหม ถ่ายให้แม่เมย์เหรอ
ถ่ายด้วยฮะ
เนอะแกนั่งอยู่นั่นแหละ
เหรอ
ก็จะถามแกเรื่องยูทูบเพราะทำตั้งนานแล้วเหมือนกัน
อืม ที่ผมทำ
ก็ไม่ได้ถามเดี๋ยวนี้แกหายไปเป็นปีแล้วนะบอกให้ บอกให้ญาติพี่น้องไปกดติดตามหน่อย
เนื้อพิเศษน้ำตกครับ
อะไรนะ
มีขาวเนื้อพิเศษน้ำตก
เขาก็ไม่เขาก็ไม่นั่นให้เอาไปได้เลยถุงมา เขาก็ไม่ติดตามให้
อืม
ญาติบอกว่าติดตามให้หน่อยนะ แบบว่าเขาก็รู้อยู่ว่าเราทำแต่ว่า เขาก็ไม่ได้เข้าไปสนใจอะไรนะก็เลย <laughs> มีแต่ให้แฟนติดตามให้ ผมไม่รู้ไม่ได้สนใจ บุกเปรี้ยวมันไม่ให้แม่ทำ แม่แม่จะทำแม่ต้องทำมันไม่ให้ทำยูทูบไอ้คนแม่ห้ามทำนะ
อายกล้องเหรอ
มันบอกไม่อยากดูแม่ในจอ
เปรี้ยวมันมันเป็นคนที่อายไม่มั่นใจเวลาพูดอะไรถึงเขาเขาจะอย่างนี้นะเขาจะ
อืม
อย่างนี้เลยนะ
แม่ทำอะไรนะไม่ถ่ายยูทูบหยุดเลยแม่หนูแม่หนูห้ามห้ามแม่ทำเอ้าไม่ทำ
ให้ให้ให้เป็นเอให้ไปจิวดูดิล่ะ
ไม่อยากได้ตังค์เหรอคนนั้น ไม่
ไอ้นาง
ไหน
เอาไม่ต้องทำ
กวางมันพูดนั่น
ไหน
นั่นอีนางกวางมันพูดน่ะ
คลิปไหน
กวาง
แหมให้ไปจิวดูดิล่ะ ไอ้ตอนเล็กๆกับกวางที่พูดไอ้ปลาราดพริกอะดูดิ
คนดูอะไรคลิปนี้
อยู่ไหน
ก็นี้แหละ
ใช่เหรอ
ใช่ก็นี้แหละปลาทับทิมสามรส
ปลาทับทิมสามรสอ่ะ
อ๋ออ๋อไอ้กวาง
ให้ไปจิวดูสิ
มันพูดเก่งนะเดี๋ยวเนี่ยกดติดตามให้เดี๋ยวช่องอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเอาถือก่อน
เดี๋ยวหนูแคปส่งไปให้ หรือว่า
อันนี้เดี๋ยวส่งช่องมาให้เนาะเดี๋ยวส่งส่งมา เป็นหลายช่องเดี๋ยวจะอัดช่องที่ไม่กวางพูดเก่ง
อายฟันตัวเองมากเลย
เอามา
หนูพิมพ์ให้
เอาเดี๋ยวพิมพ์ ไอ้กวางมัน เออเสือมันรู้จักทำมาหากินช่วยพ่อ
พี่ตามน้อง
อี ยังไงที่ไอเนี้ย ไอ้นี่แอดให้มันก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจเปิดช่องมานานหลายช่อง พ่อผักอันนี้มาจากไหนที่บ้านเหรอ
หลายประปง
กินเป็นอยู่เนาะ อยู่ข้างบ้านเยอะเอ้า
แม่
เอา
แอบอายเขา
ไอ้เพื่อนมันก็แม่เขาก็ทำยูทูบ ไม่รู้จะกี่ปีจะได้ผ่านพ้นมันขยันลงคลิป เออ ก็คิดว่าจะปลูกผักอะไร
นั่นแหละ
ตามติดมาด้วยของหวานนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง อภินันทนาการจากหลวงพี่ดอนวัดพญาธรรมเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อเช้าเราใส่บาตร แกก็เอา มะม่วงข้าวเหนียวนี่นะให้ให้ครับ แล้วก็ให้ น้ำเต้าหู้ปลาตังโกลูกๆด้วย ใจดีมาก ขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ